โครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 7 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในฤดูน้ำหลาก และเพิ่มความจุของกุด รวมถึงหนองน้ำเดิมให้มีน้ำเก็บกักเพิ่มขึ้น เพื่อไว้ใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งจะช่วยตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้อย่างตรงเป้าหมาย และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ ซึ่งต่อมาเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 นายจรัญ ธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนายอำพล กิติอำพล องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลงพื้นที่ติดตามโครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของราษฎรในพื้นที่ เพื่อนำกราบบังคมทูลรายงานให้ทรงทราบและช่วยเหลือราษฎรต่อไป และหลังจากนั้นกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปี พ.ศ. 2567 จำนวน 32 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างโครงการแก้มลิงกุดนาแซงพร้อมอาคารประกอบ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 85% และจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ หากแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ช่วงปลายฤดูฝน และช่วยเสริมในช่วงฝนทิ้งช่วง สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ประมาณ 1,110,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรและการอุปโภคบริโภค บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ประมาณ 1,300 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 3 หมู่บ้าน หรือ 150 ครัวเรือน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ผ่านมา และที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกหลายโครงการในอนาคต ล้วนแล้วแต่สร้างประโยชน์ สร้างฐานะทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับราษฎร และยังสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงทางด้านน้ำให้กับประเทศชาติได้เป็นอย่างดี